ชีวิตคู่หลายเหตุผลที่ต้องเลิกลานะคะพี่น้องขาการได้ผัวฝรั่งการแต่งงานไม่ใช่จุดจบหรือว่า perfect ของชีวิต มันจะต้องต่อเนื่องด้วยกันมาอยู่ด้วยกันว่าเราจะเรียนรู้และอยู่ด้วยกันนานขนาดไหนถึงแม้มีลูกนะมันก็ไม่ใช่โซ่ทองของนะให้มีความสุขและอยู่กันได้ตลอดไปทุกคู่ไปนะคะเนาะชีวิตยืนหยัดได้ด้วยตัวเองยืนด้วยแข้งลำแข้งตัวเองหาเงินด้วยตัวเองอันนี้เป็นความภูมิใจของเมียฝรั่งในต่างแดนมาเป็นพลังกำลังใจเล่าสู่กันฟังพี่น้องขามาเริ่มกันเลยนะคะผิดจริงๆค่ะ เรามาอยู่ ประเทศนอร์เวย์ตั้งแต่พ.ศ. สองพันเจ็ด ทุกวันนี้หย่ากับพ่อของลูกมาได้หกปีผัดกันเลี้ยงลูกเจ็ดสิบห้า บวก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าพ่อของลูกทำงานบนเรือประมงค่าใช้จ่ายการเลี้ยงลูกของเราจ่ายเองส่วนใหญ่พ่อของลูกจ่ายค่าเทอมเพราะเด็กๆเรียนโรงเรียนเอกชน เราไม่เคยเรียกร้องอะไรจากพ่อของลูกแค่ขอให้ทำหน้าที่พ่อแม่ให้เต็มที่เรายังไปมาหาสู่กันได้ตามปกติตอนนี้เรามีแฟนคนประเทศฮอลแลนด์เราทำงานจันทร์ถึงศุกร์มีเงินเดือนแบ่งค่าใช้จ่ายเป็นส่วนๆเก็บเงินและลงทุนด้วยการทำประกันชีวิตให้กับลูกๆเราไม่ขัดสนเรื่องเงินช่วยเหลือครอบครัวทางเมืองไทยเท่าที่เราไหวโชคดีที่แม่เข้าใจนี่คือความโชคดีนะคะมีครอบครัวเมืองไทยเข้าใจเนาะเราใช้ชีวิตที่นอร์เวย์ได้อย่างไม่ลำบากมีกินมีใช้มีเก็บ ไม่ชอบการที่ต้องเอาชีวิตไปฝากไว้กับใครนะคะยืนหยัดด้วยตัวเองเงินตัวเองงานตัวเองหลักค้ำประกันที่แข็งเนาะแกร่งนะคะหญิงเก่ง ควรมีตรงนี้นะอีกอย่างหนึ่งคือถ้าแฟนโอนเงินให้เราเราก็ต้องเสียภาษีเพิ่ม เราใช้วิธีการไปหาแฟนที่ฮอลแลนด์แล้วแฟนออกค่าใช้จ่ายให้ทุกอย่างคบกับแฟนมาก็เข้าห้าปีนี่คือแฟนคนที่สองไม่ได้แต่งงานนะคะเขาอยู่นู่นเราอยู่นี่เจอกันปีละสองครั้งแต่คุยกันทุกวันไม่มีแผนที่จะแต่งงานเราสองคนชอบชีวิตแบบนี้ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองเขาไม่อยากมีลูกเราก็ไม่สามารถมีลูกเพิ่มได้แฟนกับลูกก็รักกันดีไปมาหาสู่กันนะคะเขาก็รักลูกเรามากเรียกว่าตามใจจนเราต้องปรามอยู่ประเทศอืมต้องดูแลตัวเองนะอยู่ประเทศนอกต้องดูแลตัวเองให้ดีและรู้จักเก็บเงินเพื่อตัวเองลูกๆเขาเติบโตไปเขาก็ออกไปใช้ชีวิตของเขาเราแกร่งจริงอืมของแท้แก้ไขเพิ่มเติมเรารักลูกมากเพราะฉะนั้นแล้วข้อตกลงกับพ่อของลูกคือถึงแม้ว่าเราจะ หมดหน้าที่ในความเป็นสามีภรรยาแต่สิ่งที่เราต้องทำให้ดี เป็นพ่อแม่ พ่อของลูกโอนเงินให้เดือนละ สองพันห้าร้อย โคน นั่นก็คือเขาจะสามารถให้เราได้ ไม่ได้ขอนะให้แบบไม่ต้องขอแล้วแต่เขาส่วนแฟนก็โอนเงินให้ครั้งละหมื่นคนเรามาคิดว่าโอนมาทำไม เลยต้องห้ามให้หยุดโอนมันเงินของเขาเขาทำงานควรเก็บไว้ตอนเกษียณอายุราชการเถอะเราไม่ได้ขึ้นเราไม่ได้ซื้อบ้านหรือรถหรือที่ดินที่เมืองไทยเราเก็บเงินแล้วลงทุนในกองทุนร่วมดีกว่านะคะนี่ก็เป็นแนวคิดของเมียฝรั่งที่ประสบการณ์ชีวิตในต่างแดนเนาะจากชีวิตคู่ครอบครัวที่มีลูกเต้าด้วยกันแต่ไปกันไม่รอดนะคะอ่าแต่ถ้ามีความเข้าใจนี่คือหัวใจนะมีความเข้าใจพูดคุยกันได้อืมหลักการการเลี้ยงลูกเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเติมเต็มไปหาที่ลูกเราไม่มาง้องแง้งในส่วนตัวยายจ๋าเห็นหลายคู่มากๆที่เขามีความสุขในหน้าที่พ่อกับแม่นะในต่างแดนนะ มันจะแตกต่างเนาะในเมืองไทยเราจะเห็นน้อยมากสำหรับผัวเมียเลิกกันแล้วอ่าคบกันได้คุยกันได้กินข้าวด้วยกันได้ไปเที่ยวด้วยกันได้โดยคำว่าพ่อกับแม่หน้าที่พ่อกับแม่เป็นความสุขให้กับลูกในหนึ่งวันนะคะที่นี่บางญาติของยายจ๋าเนี่ยเขาก็จะมีคนนึงเนาะทุกหนึ่งเดือนนะคะเขาจะไปกินอาหารร่วมกันอืมนะคะเขาก็จะไปเที่ยววันทั้งวันด้วยกันนะคะไปว่ายน้ำหรือไปอะไรก็ตามมันเป็นเวลาที่ยกให้กับลูกเนาะมันก็เลยไม่เป็นสิ่งที่แตกต่างหรือขาดอะไรถ้าครอบครัวเข้าใจนะแต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งดีเนาะสิ่งสำคัญและการที่มีแฟนใหม่นะคะอ่าคือมีแฟนนะมีความสุขที่ได้ไปเจอกันเราไม่ได้ไปผูกมัดยึดมั่นอยู่แต่คำว่าเงินแต่ยามไปหาเขาเขาก็ต้อง support ดูแลถูกต้องนะคะและหญิงแกร่งที่พูดได้เต็มปากเต็มคำถึงวันนี้ชีวิตเขาผ่านมาไม่ใช่น้อยเนาะผ่านมาไม่ใช่น้อยนะสิบกว่าปีนะคะบวกนี้คบแฟนใหม่ห้าปีเลิกสามีเลิกสามีมาหกปีนะคะ เนาะสิบกว่าปีอ่ะ แกร่ง เก่ง ทำงานด้วยตัวเองมีเงิน support ตัวเองนะคะเชิดเลิศได้และยังมีครอบครัวที่เข้าใจมีแม่ที่มีพลังกำลังใจอย่างดีมีลูกที่เรารู้ว่าเราทำงานอ่าเราสะสมในมุมไหนไว้ให้กับเขาก็คือกองทุนประกันชีวิตนะยามเราตายเอาจริงๆอันนี้คือหัวใจของเมืองนอกนะไม่จำเป็นต้องมีสมบัติอะไรมากมายเลยอย่าลืมว่าตอนเลี้ยงเขาเนี่ยอย่าลืมว่าตอนเลี้ยงและดูแลเขาเนี่ยมันก็เป็นเงินค่าใช้จ่ายทุกวันอยู่ละเด็กไม่ใช่ถูกๆนะคะในต่างแดนถึงแม้บอกว่าเรียนฟรีแต่หนังสือหนังหาของใช้จิปาถะไม่ได้ฟรีนะคะเออนี่คือความเป็นจริงเนาะยายจ๋าชอบแนวคิดของพี่เขามากเลยนะคะขอบคุณพลังกำลังใจอยากฝากถึงทุกๆคนไปว่า เราไม่ว่าอยู่ไหน ถ้าเรายืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง เราจะมีศักดิ์ศรีในตัวเอง มีคุณค่าในตัวเอง ที่เรากล้าที่จะท้าได้เลยว่าฉันไม่มีใคร ฉันก็ยืนอยู่ได้ นะคะ ฉันไม่มีผู้ชายอ่าที่ support ฉันได้ก็ไม่จำเป็น เพราะชีวิตฉันนะ วันเนี้ย ผ่านมานะมีสติ ตั้งหลักและเข้มแข็งได้ด้วยตัวเอง อยากให้ทุกคนมี moment นี้เอาจริงๆ อยากให้ทุกคนผลักดันให้กับตัวเองได้มี moment นี้ แล้วเราจะรู้สึกอุ่นใจในตัวเอง ด้วยตัวเอง การที่เราไขว่คว้าและคิดเสมอว่าฉันต้องหาผู้ชายพึ่งหาผู้ชายพึ่ง อืม นะ ถ้ามันไม่ได้เนี่ยเราจะเหนื่อยมากๆ คำว่าพึ่งคือเราไม่คิดอยากจะทำอะไรเลยเหรอ อ่า แต่ว่าถ้าเรามีหลักของเราเอง เราจะรู้สึกว่าถ้าดีได้ฉันเอา แต่ถ้าดีไม่พอ หรือให้ฉันไม่มากเกินที่ฉันจะทำได้ เอามาเพื่อ ถูกไหม นี่แหละชีวิตหญิงแกร่งใจเด็ด และผ่านอุปสรรคของชีวิตที่เจอ นะ และมีพลังกำลังใจที่ดีจากครอบครัว นะฮะ ไม่จำเป็นต้องรวยเลิศเลอ ขอเพียงแค่ว่า เรา เอาตัวรอด ดูแลคนที่เรารักได้ ในแบบที่เราทำเนาะไหวนะคะ นี่คือสิ่งสำคัญของชีวิตพี่น้องคะชีวิตในต่างแดน มันไม่ได้สวยหรู แต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถที่เรา จะไขว่คว้าหาโอกาสให้กับตัวเองนะคะชีวิตผิดพลาดมันเป็นวิกฤตนะมันเป็นบทเรียนที่ดีที่ทำให้เรามามองว่าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แค่ไหน บางครั้งหลายๆคนบอกว่าฉันก็เป็นอย่างเงี้ยฉันเปลี่ยนไม่ได้อืมนะลองพินิจพิจารณาคำว่าฉันก็เป็นแบบนี้แล้วชีวิตเราไม่มีความสุขหรือไม่มีอะไรที่ดีขึ้นเลยเราก็ลองเปลี่ยนดูพี่น้องคะลองพินิจพิจารณาว่าเรื่องราวไหนที่มัน adapt เนาะอืมเข้ามาเปลี่ยนแปลงกับตัวเอง นะคะคำไหนที่ยายจ๋าพูดไปเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้มีแนวออกมีทางออกนะคะเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตดีขึ้นลองพินิจพิจารณาดูเด้อพี่น้องคำใดมีประโยชน์ก็เก็บไปอันคำไหนบ่แมนก็เตะกับ ใส่หน้าเจ้าของยายจ๋านี่เลยนะคะพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเรื่องราวนะคะถ้าใครอยากเสริมเติมแนวคิดก็เพิ่มเติมมาให้กับยายจ๋าด้วยเด้อยายจ๋าอยากได้ทุกมุมมองและแนวทางไม่ว่าทางบ้านหรือชีวิตสู้ในต่างแดนมุมดีๆมุมที่โชคดีนะคะมุมที่ไม่เคยมีปัญหาและสติที่เดินแต่ละก้าวของแต่ละคนเป็นยังไงยายจ๋ารอรอรอแนวคิดของป้าป้าแม่แม่นะคะพี่ๆน้องๆทุกท่านในต่างแดนจ้าขอบพระคุณล่วงหน้าเนาะ มาสร้างวิทยาทานจากประสบการณ์ตัวเอง เป็นบุญนะกุศลหนุนนำให้ชีวิตเราไปข้างหน้าด้วยกันค่ะ